สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับกำลังรับฟ้าครับ รับต้นไม้ครับ เสียงเป็นวิวสวยขนาดครับ ตามป่าอ้อย อากาศเย็นดีครับช่วงแล้งครับฝนตกช่วงฝนตกครับเนี่ย มันเสียยาครับ เสียยาอ้อยครับ ยาหกเสียเหลือเกิน สามอ้อยน้ำครับ ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ท้องฟ้า ยามมื้อแลง ดวงอาทิตย์กำลังตกขอบฟ้า สีเหลือง ท้องอารามครับ ยามมื้อแลงครับสวยๆครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม